ครับผมนายณัฐพล ศรีมาพิมพ์ ชั้นปวช 2/1แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี วันนี้จะมานำเสนอการใช้แอปพลิเคชัน ค้นหาสัญญาณดาวเทียม Thaicom 6 และ Thaicom 8 ครับ
วิธีการติดตั้งให้กดเข้าที่ Play Store และทำการค้นหาว่า Satellite Pointer และเมื่อ search หาแอปจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ และทำการติดตั้งให้เรียบร้อย เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วให้เปิดแอปพลิเคชัน และก็บริเวณนั้นห้ามมีสิ่งปลูกสร้างหรือต้นไม้บดบังบริเวณนั้น และให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือทิศ W และให้ทำการเลื่อนหา Thaicom 6 และ Thaicom 8 ครับ ค่อยๆเลื่อนหา และเมื่อได้ Thaicom 6 แล้วกับ Thaicom 8 แล้ว ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ